ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณสุรพลจะมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าถูกไหมครับ
ครับถูกครับ
เดิมเดิมเป็นนักกีฬาแล้วก็พอหลังจากเลิกเล่นกีฬามันก็มีความเสื่อมของเข่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ด้วยอาชีพที่จะต้องขับรถใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออแล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับตอน
เมื่อเดือน ผมขอพูดว่าเดือนเดือนหนึ่ง
หก เอาเดือนหกเดือนที่แล้วอ่ะห้าเดือนที่แล้วอ่า
หกเดือนที่แล้วผ่านมา มันปวดครับเจ็บถ้าคนไม่เคยเป็นไม่รู้มันเจ็บเดินไปเนี่ยมันเหมือนเหมือนเราเหมือนกระดาษแก้วกับแก๊บเสียว เสียว แล้วตื่นมาก่อนนอนตอนเช้าจะลงเนี่ยต้องต้องนวด ลงกระถาก่อน มันเจ็บฮะเจ็บ
ตื่นนอนก่อนลุกจากเตียงเนี่ย
ฮะตัวจุกเตียงต้องมานั่งบุม
ไม่อยากจะเดินเจ็บขา
เจ็บขามากครับเจ็บมาก
เป็นเหมือนกันนะฮะ
เจ็บแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไรที่มันไม่สะดวก ไม่สะดวก จะไปไหนมาไหนออกต่างจังหวัดเข้าห้องน้ำต้องเข้าห้องน้ำคนพิการทั้งที่ผมไม่ได้พิการเลย ต้องเข้าห้องน้ำคนพิการ
อ่ะคือเข้าเข้าห้องยองยองไม่ได้ฮะ
ไม่ยอมนะ ถ้านั่งแล้วนั่งเลยยองๆขึ้นไม่ได้เลย
ต้องได้เฉพาะชักโครกอย่างเดียวนะฮะ
ครับผมได้ชักโครก
ส้วมแบบยองยองนี่หมดสิทธิ์เลย
ครับ
แล้ว
อาหารเสริมหลายบริษัทมาหาผม
อืม
เพราะเขาเห็นเราว่ามีกำลังซื้อ แต่ละตัวแพงกันนี่เยอะนะ
ครับ
เขาก็มาหาผม เสร็จปั๊บผมก็ตกลง อ่ะผมขอซื้อบิม เอาไปสองหลอด ผมทานแต่อย่ามาทานแบบผมนะ วันสิบสองเม็ด
โอ้โห
นะ อาทิตย์แรกวันสิบสองเม็ด เช้าสี่เย็นสี่เอ้ยกลางวันสี่เย็นสี่สิบสองเม็ด
ครับ คือนี่จะท้าทายใช่ไหมฮะ
ครับ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมเว้นวรรคตรงนี้นิดนึงการรับประทานบริโภคอย่างนี้มีผลไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าเราดูว่านี่คืออาหาร
ครับ
เป็นอาหารที่เรารับประทานกันเกือบจะทุกวันนะคะถั่วเหลืองก็เป็นอาหารที่ดีมาก
คือมันกินได้ทุกวันอยู่แล้ว
มันกินได้ทุกวันอยู่แล้วมันคืออาหารฝรั่งกินทุกวันยิ่งดีได้วิตามินซีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฝรั่งจะกินทุกวันก็ได้ เอ่อ บัวบก
อ่าบัวบกก็เป็นแก้ช้ำในแก้อักเสบอะไรได้หมดอ่าไม่อกหักก็กินได้อย่างคุณต้นนี่ถ้ากินแล้วดีเลยค่ะ
ไม่อกหักก็กินได้นะฮะ โอ้ผมต้องกินเป็นเข่งเลยฮะทุกวันนี้ ซึ่งก็เลยท้าพิสูจน์ดูวันละสิบสองเม็ด
ครับผมอาทิตย์แรก ผมทานมาเรียบร้อย คิดว่าท่านอาจารย์ท่านศาสตราจารย์ดรวิเชษฐ์คงเห็นผมผมก็อวดเพื่อนๆนะฮะ นี่ดูโทษนะฮะดูผมยกเข่ายกอะไร เตะซ้ายเตะขวาธรรมดาแล้วผมไม่เคยทำอย่างนี้เลยจะเจ็บ อาทิตย์แรกนะฮะ
เออ
ผมเห็นอาจารย์มองผมมา อาทิตย์แรก ก็อาทิตย์ต่อๆไปจนหมด แคปซูลจนหมดหลอดมันก็ดีขึ้นฮะดีขึ้นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ผมก็ ปรึกษากับอาจารย์ว่าอาจารย์ผมต้องเลิกต้องหยุดทานไหม บิมเนี่ยผมจะหยุดไหมอาจารย์บอกไม่ต้อง เอาเช้าเม็ดเย็นเม็ดให้เป็นฟิล์ม เพื่อเกาะ ทุกวันนี้ก็เช้าเม็ดเย็นเม็ด ฮะ นี่สบายเลยฮะผมสบายมากๆเลยเดิม
คือทุกวันนี้บริโภคยังไงครับ
นะฮะ
ทุกวันนี้ทานยังไงครับ
เช้าเม็ดนึงก่อนนอนเม็ดนึงฮะ
เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ฮะ กลางวันไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องแล้ว
ฮะไม่ต้องฮะ
อ้าวไหนบอกมีเงินเยอะ
คือเรา กินไปแล้วนี่มัน ไม่เสียโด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 ยที่ ไม่จำเป็นอะ
อ๋อใช่ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่จำเป็นครับเพราะว่า
นะไม่จำเป็น นะไม่จำเป็น
ร่างกายเริ่มปรับสมดุลได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสุรพลเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์
นะ
ก่อนอื่น ก่อนที่คุณสุรพลจะเข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรากำลังจะมีการผ่าเข่าเปลี่ยนหัวเข่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้น
ก็จะเปลี่ยนเข่าแล้วครับเข้าไปจะเปลี่ยนหัวเข่าคุณหมอปรึกษาว่าโอเคจะเปลี่ยนหัวเข่าใช่ไหมฮะแล้วภรรยาผมก็รู้จักอาจารย์สุรทินตอนนี้อยู่ด้วยฮะข้างในนะฮะ
อืม อ่าอ่า
ที่แนะนำนะนะครับนะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปสุรพลโรงพยาบาลไม่หนีไปไหน
ครับครับ เออ
ใช่ไหมไอ้เงินเนี่ยจ่ายได้แล้วมาเสร็จปั๊บก็มานี่ฮะมาเจอของที่ดีและของจริง ฮะที่ไม่หลอกลวงผม
คือตอนนั้นเนี่ยคุณหมอต้องบอกว่าจะเปลี่ยนข้อเข่า
ไม่ ไม่ใช่ไม่ให้จะเปลี่ยนเปลี่ยน ให้เปลี่ยนเลยครับ
ให้เปลี่ยนเลยนะฮะ
ฮะภรรยาผมก็โอเคเซ็นมรดกเรียบร้อย
โอ้โห ไม่ได้ผ่าตัดหัวใจ แหม
ไม่ผมก็ชอบพูดเขาเงี้ยพ่อเซ็นให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะ
มีมรดกด้วยผมว่ามีหนี้สินอะไรด้วยฮะ
อ่า อ่ามันมันมันก็ต้องมีทำธุรกิจต้องมีบ้าง อย่างนั้นอย่างนั้นไม่มีเครดิต
อ๋ออ่าตอนนั้นคือจะต้องต้อง
ฮะ
ใช้มีดหมอละ
ครับผม
ก็เลยลองท้าพิสูจน์ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสุรพลเนี่ย มัน บิมเข้าไปทำอะไรบ้างครับ
โอเค
จากข้อเข่าที่จะต้องผ่าแล้ว
เอ่อ ในกรณีของคุณสุรพลน่ะคงจะข้อเข่าเสื่อมนะอาจารย์อภัยนะ แล้วก็คือเสื่อมแล้วก็มีอาการอักเสบ
ครับ
คือคือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอน อาการปวดเนี่ยมันจะหายไปก่อนนะครับจากการที่บิมเนี่ยมันไปกด
ครับ
interleukin ให้มันลดลง
อืม
อาการอักเสบก็ลดลงด้วยทีนี้เรื่องของการอักเสบจากเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญที่มากที่สุดเรื่องสมุนไพรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอักเสบ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของยูเนสโกนั่งอยู่ข้างๆผมนี่เอง
นี่
นะผมผมส่งให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ครับใช่ครับ
ก็ สาเหตุเนี่ยเนื่องจากครั้งแรกเนี่ยคุณสุรพงษ์ สุพล เป็นนักกีฬาใช่ไหมฮะ ซึ่งนักกีฬาเนี่ย จำนวนมากเลยจะบาดเจ็บที่ข้อ
ครับ
นะคะเพราะว่าการออกกำลังกายที่หนักใช่ไหมฮะ ซึ่งการบาดเจ็บที่ข้อเนี่ยอย่างที่เคยบรรยายเอาไว้ว่าข้อเราเนี่ยมันจะมีฉนวนที่เป็นกระดูกอ่อนที่เราเรียกกระดูกอ่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
กั้นเอาไว้นะฮะที่จะเป็นตัวคอยรับน้ำหนักหรือแรงกระแทกอะไรต่างๆแต่ถ้าออกกำลังกายนานๆอย่างนักกีฬาเนี่ยไอ้แรงกระแทกพวกนี้มันทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาได้พออักเสบมันก็ค่อยๆเสื่อมไปนะฮะ
ครับ
พอเสื่อมไปเนี่ย มันบางลงไปกระดูกก็มีโอกาสกระแทกกระดูกใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้จะก่อให้เกิด การอักเสบมากขึ้นมีความเจ็บปวดมากขึ้นแล้วที่คุณต้นถามว่าบิมไปทำอะไร
ครับ
บิมเนี่ยนะคะเราได้ทดสอบแล้วว่ามันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบระงับปวดและฤทธิ์อีกอันหนึ่งที่ดีมากๆก็คือว่ามันไปเพิ่มการสร้างกระดูกอ่อน
อืม
มันไปลดการสลายตัวกระดูกอ่อนจากการอักเสบ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ว่าอันแรกที่หายปวดเนี่ยเนื่องจากว่าฤทธิ์ระงับปวดมันเกิดขึ้นเร็วฤทธิ์ต้านการอักเสบมันเกิดขึ้นเร็วแต่ฤทธิ์ที่มันจะไปทำให้กระดูกอ่อนสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ลดการสลายเนี่ยมันมันค่อยๆเกิด
อืม
เพราะฉะนั้นนานขึ้นนานขึ้นมันก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งคุณสุพลสามารถที่จะลดขนาดลงได้เหลือเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
อืมเพราะฉะนั้นนี่อันนี้อันนี้กรณีนี้อาจจะถามเผื่อสุภาพสตรีที่ ที่ตอบมีบุตร แล้วมีโรคกระดูกเสื่อมต่อไปคืออนาคตก็จะเดินปวดเข่าผมเห็นเยอะมาก
อันนี้สาเหตุก็คือว่าแคลเซียมถูกดึงไปจากกระดูก
ครับ
เพราะว่าเวลามีลูกเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาจะแนะนำว่าให้ดื่มนมที่มีแคลเซียมสูงๆหรือเสริมแคลเซียมเพิ่มเพราะว่าลูกก็ต้องสร้างกระดูกใช่ไหมฮะให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจะเอาแคลเซียมมาจากไหนจากอาหารที่แม่กินเข้าไปนะคะถ้าไม่พอ
สูงสูง ครับ ใช่ฮะ ก็ถูกดึงไป ครับ
อาหารที่แม่กินเข้าไปมีแคลเซียมไม่พอเขาก็ดึงออกมาจากของแม่
จากคุณแม่ไป
ฮะอันนี้ที่จะทำให้สาเหตุว่าผู้หญิงที่หลังจากคลอดลูกแล้วจะมีอาการเหมือนกับเป็นโรคกระดูกบางหรือปวดเมื่อยอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ครับ อาการจะคล้ายๆของคุณสุรพล
ของคุณสุรพลนี่น่าจะเป็นกระดูกเสื่อมคือกระดูกอ่อนเสื่อมนะฮะแต่ไม่ใช่กระดูกบางคือกระดูกเรามีสองอย่าง
จาก การเล่นกีฬา อ๋อ
เป็นกระดูกที่เราเรียกว่าโบนก็คือกระดูกแข้งกระดูกขากระดูกแขนแต่ถ้ากระดูกอ่อนมันจะอยู่บริเวณข้อ
ครับ อืม
ซึ่งทำหน้าที่เป็นฉนวน
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเรายืนขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่มีกระดูกอ่อนรองอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
กระดูกสองกระดูกกระแทกกันเนี่ยมันจะแตกเป็นผุยผงเลย
ทุกวันนี้ก็ยังบิมอยู่เช้ากับเย็น
ครับเช้าก็เย็น ก็ทานไปตอนนี้ก็ดีทุกวัน ร่างกายผมก็ตั้งแต่สมบูรณ์มาเนี่ย การการเดินไปไหนมาไหนก็แข็งแรงขึ้นจนเพื่อนๆเนี่ยทักผมว่าเฮ้ยหายแล้วอ่าอ่าไปผ่าแล้วเหรอบอกเปล่าผมทานบิมเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ไม่เชื่อผมก็ทดลองบอกทดลองดูทดลองผมก็อ่าจัดการไปให้เขาหลอดหนึ่ง
ครับ
อ่าก็มีผลมาก็คิดว่าคงมาที่นี่เร็วๆเนี้ย อ่าก็อาชีพเดียวกับผมคือโรงงานพลาสติก
เออ ครับ
อ่าเขาก็อ้วนแบบแต่เขาอ้วนกับผม
น้ำหนักมาก
น้ำหนักมากเขารับน้ำหนักนั่นก็คือตัวนั้น
อืม
คิดว่าต้องได้ผลเพราะผมเลี้ยงได้ผลใช่ไหม
คุณสุรพลได้ผลคนอื่นก็คงได้ผลแล้วผมเปรียบเทียบในแง่ของเศรษฐกิจนิดหนึ่งนะฮะถ้าผ่าเข่าเนี่ยเป็นแสน
ต้องได้ผลด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
ข้างละ
ข้างละนะฮะ
ผมไม่ได้ใช้บัตรอ่าสามสิบบาทนะฮะ
โอ้สามสิบบาทก็ไม่ให้ผ่าฮะ
ผ่าได้ฮะแต่ ข้างๆพ่อคนงาน ของเขาผ่ามาแล้วเดินไม่เดินเดินเดินไม่เหมือนเดิม
ผ่าแล้วเดินอาจจะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนฮะ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม
คือง่ายๆตกแล้วถ้าผ่าเข่าเนี่ยข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็ประมาณตกสามแสนกว่าบาท
ครับผม
นะครับ
โรงพยาบาลเอกชน
แต่ถ้าเกิดจะมากินอย่างสิบสองเม็ดอย่างคุณสุรพลเอง
สบายเลย
ทุกวันนี้ก็ยังบิมต่อไป
ผมรวมเงินรวมรวมรวมยอดแล้ว ฮะผมคุ้มมากเลยฮะ
อืม
คุ้มกับการ จะฟื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมเพราะผ่ามาหนหนึ่ง ผม มันมันสะสมจนเบลอไป เพราะเข้ามาฟื้นตัวแล้วจะไปดมไอ้นี่ขึ้นมาอีกผมไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่า
อืม
ผมบอกผมขอบคุณมากเลยท่านศาสตราจารย์ดรวิเชษฐ์วิริยจิตตานะฮะ
นี่
แล้วท่าน ท่านด็อกเตอร์ทั้งหมดนะฮะถ้าท่าน
ครับ
ด็อกเตอร์วิเชษฐ์คนเดียวก็ไม่ได้ด็อกเตอร์ทั้งหมดที่ช่วยกันวิจัย
เราเป็นคณะ
ตัวนี้นะฮะแล้วถ้า ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งให้ขายให้เราก็ได้ฮะถ้าเอาสูตรเอาวิจัยเงี้ยไปขายให้ต่างประเทศเนี่ยท่านได้กี่ร้อยล้านเนี่ย ท่านไม่เอาเพราะอะไรท่านรักคนไทย ถ้าอยากให้คนไทยสม แข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนนะฮะ
ครับ
ท่านถึงทำให้ให้คนไทยไม่ให้เมืองนอกเอาไปกิน ขอบคุณครับอาจารย์
ครับและต้องขอขอบคุณคุณสุรพลด้วยครับ